ก็ต้องกล่าวสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับช่องผมอีกแล้ว Saturn CRC ในวันนี้เดี๋ยวผมไปเจอเกมใหม่ ผมเลยเลือกลากเพื่อนอีกสี่สามคนเนี่ย มาเล่นกับผมด้วยกันเลยนะฮะ เดี๋ยวคลิปมันจะเป็นยังไงเนี่ยก็ไปดูกันเลย เออใช่ map Roblox อันนี้เนี่ยมันชื่ออะไรวะ เออ แบบนะ เออ Scary Shawarma คี เออ The Anomaly Horror ซึ่งผมต้องบอกได้ก่อนเลยนะครับว่าเสียงกรี๊ดนี่เสียงเพื่อนผมกับผมเนี่ยแม่งโคตร chaos เลยครับสำหรับใครที่พอไปดูวิดีโอแล้วก็พอไปดูกันเลยนะครับ เอา
เป๊ปซี่
เป๊ปซี่โอ้โหไอ้เหี้ยทุกคนร้อนหมดเลย
แล้วขยอดอยู่ไหนวะแก๊ง
กูก็ไม่รู้กูไม่รู้
ไอ้เหี้ยกูสนใจหน้าใครวะสัส
อ่านกดดี
เอ้ยหยุดเบียดกันดี
แล้วก็ไป
เออ พวกมึงอ่านเหี้ยอะไรกันอ่ะ
ถ่ายเก็บไว้ดีถ่ายเก็บไว้ดี
เออไอชิปอ่านนี่
เออชิบอ่านดิ งานที่มึงเนี่ย
ไอ้ที่เดฟมาไงอ่ะ
คนไทยไม่เห็นสัตว์
อะไรอะยังไงอะยังไงอะ
ว่าเขาทำยังไงอ่ะเอ้ย
เฮ้ย
ชีวาชีวามา
ไว้
เออตั้งไว้เออแอดซอสซอสซอสอยู่นี่ซอสอยู่นี่อึบวางวางวางอ่ะวางวางชีสชีสชีส
ไหนอะซอสอยู่ไหนอะ ไม่ใส่วะ ชีสชีสชีสมึงหาชีสดิ
เออกูวางเองกูวางเองเออกูวางเองเออกูวางเอง
เนี่ยอะไรเนี่ย
กูวางเอง
ควายยันชิบหายอะไรเนี่ยโอ้
กูวางเองกูวางเอง
โคตรวุ่นวายเลย
ทำไมลูกค้ามีหน้าแล้วพวกเราไม่มีหน้า
เอออ่ะกูก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยพวกกูแม่งล้น
แล้วลูกค้าไม่มีหน้าอีก
เอามีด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 เอาไม่มีมีดเหรอวะเอาไม่มีมีดเหรอเอาไอ้เหี้ยแล้วกู
ไหนอะมีดอะ นี่เอาไม่ใช่
จะหั่นเนื้อยังไงเอาเอาอะไรวะ
โอ้ยควายหั่นเนื้อไอ้ลูกค้าเลยดิ
เหี้ยแล้วมันตัดยังไงอ่ะ
อ๋อ อ๋อมันต้องเปิดสวิตช์ก่อนไอ้
ผัดกันเป็นไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
มันต้องเปิดสวิตช์ก่อน
ไอ้พวกควาย้
โอ ย
ไอ้สัตว์
แล้วใคร
โอ้
กูกำลังจะกด E ได้แล้ว
มันวิ่งผ่านกดพีไม่ได้ วิ่งผ่านหาพ่อมึงเหรอ
ไอ้ สัตว์ กูกำลังจะกด E ได้แล้ว
เอาเลื้อนเลื้อนเลื้อน
เออได้มีแล้วได้มีแล้ว
โอ้โห
วางวางวางพ่อ
ได้ทีนึง
โอ้
มึงจะตัด
90,000 ปี
โหบัน
กูอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ไฟนั่นบอส
โอ้โห
ไอ้เหี้ยบันไฟ
มึงวางดี
ไอ้ยันมาจุดวัน
นั่นบอส
มึง
ไอ้
อย่าบัง
มึงหยุดปั่นนี้
บ้า บ้าเออ
ปั่นไฟนั่นบอสไอ้เหี้ย
เอาไปเอาไปเออสตาร์ทลาวิเชีย
เริ่มเริ่มเริ่ม
ไอ้ควายแล้วมันได้ยินบันทาน
มึงจะฟังสิโอ้โห
วางวางวาง วางมัน กูบอกให้วาง เอาเนื้อวาง
เปิดประตูทิ้งไว้แม่นเลยไอ้
โล
เหี้ยเกิดอะไร
เหี้ย
มึงจะเปิดอ่ะพ่อมึงปิด
ขึ้นกับไมค์กู มึงจะเปิดหาเหี้ยอะไรวะ
ปิด ปิด นี่ผู้ใหญ่บ้านเราเงียบเลย
มึงอ่านกดด้วย
กินข้าวอยู่ไงชิวชิว
อ๋อชิ
เหี้ยตะกี้
ไอ้เหี้ย
วๆโอเค
อะไรมันยืนอยู่ตรงนี้วะ
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูสนใจเนื้อซาลาบะ
โอ้ ตัวเหี้ยเหรอ
มึงมันไม่ใช่เนื้อเหรอ
อมอม เออ
ตัวเหี้ยเราตะกี้
ไม่รู้ว่าเปิดประตูอีกรอบเลย
มึงจะเปิดอ่ะโคตรพ่อเหรอ
มึงอย่าเปิดประตูไอ้สัสปิดประตูไอ้เหี้ย รู้พวกงานกันเอง กูแปลไม่ออก
แล้วกูจะปิด หน้าต่างยังไงอะตรงนี้เหรออ๋อตรงนี้
เออใช่ใช่แต่อย่าปิดนะไอ้เหี้ย
คิดเป็นจะ customer โอ้ยอย่าบังอย่าบัง
แป้งแป้ง แป้งแป้ง ปลาในสัส
อย่าบัง
เอ๊ะ
เอาชีสมา โอ้ยอย่าบัง บัง final boss ไอ้
โอ้ยขึ้นเป็นบอยแม่
สัตว์ไอ้สัตว์
บอยแม่
เอ้ยอย่าบังเหี้ยอย่าเป็นบัง
ยืน
final boss
เหี้ยยืนเป็นบอยแบนโอ้ยบอยแบนมาแล้วครับ
โอ้ ย ยี่
เอ้ยเกิดอะไรขึ้นถ้ากูปิดมันกระจกกันหน้าพวกมึงอะ
เชียวเชียวว่ามา
เออมึงอย่าเปิดประตูนะไอ้เหี้ยเปิดประตูตายหมดเลยไอ้สัตว์
Stop and perfect แต่ อย่า เลยเว้ยอย่าเลยเว้ย เออเดี๋ยวกูเติมเนื้อให้เดี๋ยวกูเติมเนื้อให้เออ
เออไฟบอล
ได้ละได้ละ ชีสมา เออ วางไปวางไปเสียงเฮียอะไรใครมันมาเคาะประตูไอ้เฮียคนจะทำงานไอ้สัตว์
อย่าเปิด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 
เปิดดิ
โอเคโอเค
เขาอยากเข้ามา
อย่าเปิดอย่าเปิดอ่านกดแล้วมึงก็รู้อย่าเปิดไอ้ห่า
มา no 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 <laughs> เราจะไม่เปิดบริขาดเราจะไม่เปิดบริขาด อยา
เปิดเปิดเปิดแล้วเทนะเปิด
ขอบคุณเพื่อนฉันกำลังรอ เสียงเฮียอะไร โอ้
มีทีทีทีวีไอ้ควาย
อะไรวะเนี่ย
เหี้ย
ไอ้เหี้ย
อะไรวะเนี่ย
เหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้แมนมาเอาไม่กินเหล้าเว้ย
กูไม่รู้
ไอ้แมน
กูไม่รู้
What
ไอ้แมนมึงมาขี้ตอนนี้มาทำไมไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ มันปวดขี้ทำไมมันมาเข้าน้ำมันมาขี้ตอนนี้เหี้ยอะไรแมน
มีคนมาใหม่มีคนมาใหม่ ใค รตรงนี้วะ
ไม่กล้าออกห้องไอ้ขี้แม่ง
วันชิวะ แล้วผู้ใหญ่บ้านกูแม่งโคตรชิวเลย
เอาชิว
โอ้มีกูทำงานอยู่คนเดียวไอ้พวกเวรมึงมาทำงานดี
ชิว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  ไอ้เหี้ยกูอะไรกูก็ทำงานอยู่กูนั่งงานกดให้พวกมึงอยู่เนี่ย
Will you eat my
ไอ้เหี้ยนี่คือเหี้ย
ๆช่วยดูอยู่เนี่ย
burger
อะไรเนี่ย
ครับ เอ่อ
ไอ้แมนไอ้เหี้ย
ผมนะ
สัส
เอาไงดีวะ Will you eat my burger for เรียบร้อยกูเมินแม่ง เดินมึงไปไกลมึงไปไกล
เปิดประตูไง
อย่าเปิดอย่าเอาของโอ้ โอ้เนื้อหมดใครก็ได้ตื่มเนื้อดี
ไอ้เหี้ยเอาเนื้อไอ้แมนไปแทนไป
โอ้พ่อมึง เฮ้ยพวกมึงสองคนจะยืนอู้เหรออย่างนี้กูหักคอทิ้งเรียงคนเลย
เออ กูกลัวกูกลัวกูไม่อยากทำงาน
โอ้อะไรวะพวกกูต้องมาทำงานกลาง
เดี๋ยวมันเลิกกัน
เนี่ยกูจะขี้แตกแล้วมึงเห็นไหมเนี่ย
ดึกแบบนี้อยู่แล้ว กูจะขี้แตกไอ้เหี้ย
ใครบอกไปช่วยช่วยอยู่เลย
ฮะ
เอามากันสอง
อะไร
เอ้ยผู้หญิงขอคอมา
คนเหรอเพื่อน
อะไรนะ
ดูดิ
ไอ้เหี้ยมอจะสองสาม
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมเขาชัก
ว้าว
ปิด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 
ว้าวว้าว ว้าวว้าว
ปิด
ว้า
ปิด
คอเขาเป็นอะไรอะ
ว
ปิด
ไอ้เหี้ยแม่งหักคอเฉยต่อหน้ากู
เขาเป็นปีศาจมันเป็นปีศาจต้องปิดต้องปิด
โอ้โห
คอเขาเป็นอะไรอะ
คอเขาเป็นอะไรไม่รู้
คอเคสไอ้เหี้ย
เอ้ยต้องใช้ยาหม่องตาแก้วทองไง
เหี้ย
เขาเป็นอะไร
แม่งคอเคสเอ้ยมันไปแล้ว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 
ไปแล้วก็
ก็สั่ง
กูไม่
เหี้ยอะไรควาย
อาหารออกมาเล่นตลกให้ดู
เชื่อ
ซ่อนอยู่ทีวีข้างหลังมึงอ่ะแอบตายเลย
เปิดประตูเลย เปิดประตูเดินไปเช็ค
มึงก็ดูสิควาย
ขอดูหน่อยดิ
มีแล้วไอ้สัตว์
งั้นมึงก็เปิดสิเหี้ย
ไม่มีแล้วไอ้เหี้ย
เคหายไปแล้วโอ้เกือบตายแล้วแม่งชักคอมาแต่ไกลเลย
ทำไมนะเขาก็มีหน้าด้านหลังด้วยเออก็นั่นแหละ
อ้าว
มีหน้าด้านหลัง
ไอชิบหาย
กูให้สังภเวสีกินเลย
แป๊บกูขอดูกล้องแป๊บไอ้เชี่ยนี่กูไม่ไว้ใจ
ปิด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 หลานเป็นขาเป็นกระดูกเลยสัตว์
What the
มึงดูข้างหลังมันดิ
มันไปยังไอ้เหี้ยมันไปยัง กูเห็นแล้วไอ้เหี้ย
เหี้ยอะไรวะเนี่ยกูต้องเจออะไรวะเนี่ย
มันไปยัง
ไปแล้ว
มึงก็เปิดสิควาย
อืม
เออไม่มีใครเปิดวะ
เออเดินไปสักที
เออเดี๋ยวโดนชนนะสัตว์
แม่งไอ้เหี้ยพวกโกรน
เฮียเคมีรถด้วยวะ เป็น first day
เฮ้ย ได้ first aid ว่ะ
วันแรก
เฮ้ย
มึงเห็นไหมไอ้เหี้ยมันตรงคอมันอ่ะ
ใครมาอยู่ด้านล่างโอ้โหใครมาอยู่ด้านล่างโต๊ะกูเหี้ย
มึงพูดกำแพงหนีไอ้สัตว์มึงทะลุกำแพงได้เหรอไอ้เหี้ยสัมภเวสี
เฮ้ยแม่งใครวะ อีดำ แม่งมีคนขอด้วย
ทำไมไอ้เชี่ยนี่มันมี
แปดด้วย
ไม่มึงทำอะไรไอ้เหี้ยกูว่ากูขี้ไว้แม่กูว่ากูขี้ไว้แบบอันนี้นะเหี้ย
แขนออกมาวะเนี่ย
ไอ้แว่น
ไอ้สัตว์ขี้กูไม่ใช่พอทั้งเลยเหี้ย
มึงมากวาดเลยสัตว์ มึงมากวาดเลย
อะไรเนี่ย
แล้วมึงไปได้แล้วไอ้เหี้ย
เอาจังหวะเนี้ยเตะปากมันได้
7 โมงแล้วทุก
มึงไปได้แล้วมึงไปได้
เลยนะเนี่ย
คน
แล้วไอ้เหี้ยมึงไปได้แล้ว
7โมงแล้ว ขอปิดนะท่าน
เห็นไปวะไอ้ควาย
เปิดประตูได้เฮ้ย มองอะไร
มึงก็โอ้โหปิดประตูอัดหน้าคนอื่นอีกไอ้เหี้ยเร็วกันชิ
ว้าย ปิดหน้าต่างก่อนไอ้
เฮ้ย
บหาย
สัตว์
ไอ้ตะกี้ตัวตะกี้หมาแม่งวิ่งผ่านหลังไอ้แกเนี่ยเห็นวิ่งอยู่ตรงนี้เลย
ปิดดิ
ปิดประตูดิไว้
ไอ้เหี้ย
พวกเวน
โอ้ย
แล้วเราต้องไปไหน
ไป
ไม่ต้อง
คนแก่นำนะ คนแก่นำ
เออมันต้องไปไหนอะ
อะไรวะ ไอ้ bus stop มันอยู่
ต้องไปไหนวะ
โอ้ย
ไหนวะ
เอา
ไปทางมา
อ๋อ
ไป
สิพี
bus stop อยู่นู่น bus
รอไป
่
stop อยู่นู่น
ขับรถชนตายหาซะ
เออต้องเดินแบบระมัดระวัง เออ
เออมันได้บอกเดินแบบเรามาระวังโดนรถชนตายหาหมดไอ้เหี้ย
โว้พ่อ เฮ้ยวันที่อ้าว
ได้วันที่สองอ่ะ
อีเดสอด
เคกูพอเลยเฮียกูไม่อัดคลิปแม่งละ
พอไอ้เหี้ย
พอเอาไปวันแรกพอไอสัตว์
เหี้ยเลยแล้วเนี่ย ฮะ อ่าเดี๋ยวเก็บเดี๋ยวเก็บ
อืม ทำไมกูรู้สึกว่ามันเงียบแปลกๆวะ
กูก็ไม่รู้อ่ะ
ก็ดีเลย
ข้านบนข้านบนหลังค่ะ
ยังไม่ได้แกะ
ไม่ได้มีโอ้
ฮะ ของเก่าอยู่ข้างหลังอะไร
เดี๋ยวทำไมยายคนนี้
ไปแล้วไปดิมันไปแล้ว
กูเห็นมันเดินกลับไปด้วยเนี่ย เปิดเพลงหน่อยดีกว่า
โอ้
กลัวไอ้เหี้ย
ใครมันเอาเพื่อนมาเล่นมันประกอบไปทั่วเลยตู้
ตัวเหี้ยเหรอ
อ่า
เย็นดวงไฟ
ไต่เป็นสไปเดอร์แมนเลยสัตว์
เอาเพื่อนมาเล่นเต็มเลยเหี้ย
คลิปในวันนี้ได้ทำการจบลงไปที่เรียบร้อย คลิปนี้มีเพียงแค่เท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนสำหรับการดูจนถึงจบตอนนี้ และใช่ครับสำหรับใครที่อยากกดเข้าเซิร์ฟ Discord ผมอยากจะเข้าร่วมเป็น community กับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ในคำอธิบายให้ ขอบคุณมากครับสำหรับการดูคลิปนี้ บ๊ายบายครับ กดไลค์และกดติดตามผมเดี๋ยวนี้ก่อนที่ผมจะเอาปืนไปยิงหน้าคุณ